สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการเฮ้ยจริงเหรอกันอีกแล้วนะฮะจนมาถึงตอนนี้ก็ร่วมๆสองเดือนได้แล้วมั้งฮะที่เรารวมบทสรุปเนื้อเรื่องของเกม God of War นะฮะทั้งหมดทั้งหกภาคเรียงแบบตามไทม์ไลน์กันเลยนะฮะซึ่งรอบนี้ก็เป็นบทส่งท้ายแล้วนะครับของซีรีส์ God of War ฮะตามตำนานกรีกโบราณนะฮะที่มีซุสเนี่ยเป็นเป้าหมายในการล้างแค้นของพี่เหม่งเคโทสของเราโดย God of War ภาคที่สามนี่นะฮะที่ผมและทีมงานเนี่ยกำลังนำเสนออยู่ในตอนนี้เพื่อนๆสามารถหามาเล่นได้ทั้งเวอร์ชันแบบดั้งเดิมนะครับบน เพลย์ สาม ก็ได้หรือเวอร์ชัน remaster บน เพลย์ สี่ นะฮะแล้วในเรื่องของภาคนี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อเรื่องสุดท้ายของตำนานกรีกพอดีนะครับเป็นสุดท้ายของไทม์ไลน์ตำนานกรีกที่เรียกว่าอย่าเสียเวลากันเลยดีกว่าครับเอาเป็นว่าเราไปชมบทสรุปของมหากาพย์นี้กันเลยดีกว่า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  คำเตือนอันนี้ต้องเตือนอีกแล้วนะฮะถึงแม้จะเป็นบทส่งท้ายแล้วแต่พี่เหม่งแกก็ไม่ลดละเลิกความโหดร้ายเอาไว้พิจารณาด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะ สำหรับเหตุการณ์ในภาคสามนี้นะฮะก็ต่อเนื่องกับตอนจบของภาคสองแบบทันทีเลยครับโดยพี่เหม่งเคโทสเรากับไททันเนี่ยนามว่าไกอาฮะพร้อมกับไททันตัวอื่นๆเนี่ยได้ปีนขึ้นสู่ยอดเขาโอลิมปัสครับเพื่อหวังจะโค่นเทพทุกองค์บนนั้นให้หมดสิ้นไปนะฮะอุยเปิดฉากมาอลังการมากเลยฮะเกมนี้โดยมีโพไซดอนฮะที่เป็นเทพแห่งมหาสมุทรนะฮะได้เปิดฉากตอบโต้ผู้ของเคโทสก่อนแต่ทว่าโพไซดอนฮะก็ไม่อาจต้านทีมเวิร์กของเคโทสกับไกอาได้โอ้โหแน่นอนฮะมาอย่างยิ่งใหญ่อย่างนี้สุดท้ายฮะก็เจอพี่เหม่งของเราเนี่ยหักคอโยนลงทะเลไปเลยโอ้โหโหดเหลือเกินและผลจากการที่โพไซดอนสิ้นชีพฮะก็ทำให้เกิดคลื่นยักษ์จากท้องทะเลกวาดเอาบ้านเมืองบนพื้นดินเนี่ยราบเป็นหน้ากองเลยนะฮะขณะเดียวกันฮะเคโทสกับไกอาฮะก็ไต่ขึ้นมาถึงยอดเขาโอลิมปัสพอดีทั้งคู่ก็พยายามจะจู่โจมซูสที่รออยู่แล้วฮะแต่กลับเจอซูสปาสายฟ้าฮะเข้าใส่จนเคโทสกับไกอาเนี่ยร่วงตกภูเขาไปพร้อมกันซึ่งไกอาเนี่ยยังพอมีเรี่ยวแรงฮะเกาะชะง่อนหินเนี่ยเอาไว้ได้นะฮะส่วนเคโทสเนี่ยแทบไม่มีเหลือเลยฮะไม่มีอะไรให้ยึดเกาะทางด้านไกอาเนี่ยก็แทบจะเอาตัวไม่รอดก็ปฏิเสธที่จะช่วยเคโทสครับพร้อมกับบอกว่าเคโทสนั้นไม่ต่างอะไรกับเบี้ยตัวหนึ่งที่ไททันเนี่ยหวังจะใช้ประโยชน์ในการแก้แค้นซุสนั่นเองฮะโอ้โหฟังแล้วช้ำใจฮะก่อนที่เคโทสเนี่ยจะล่วนหล่นลงไปยังโลกใต้พิภพและแล้วฮะพี่เหม่งเคโทสเราเนี่ยฮะก็ล่วงลงสู่แม่น้ำสติกอันเป็นลำธารแห่งเหล่าวิญญาณคนตายฮะที่ต้องว่ายตามแม่น้ำสายนี้นะฮะซึ่งตอนที่พี่เหม่งเราเนี่ยฮะจะว่ายขึ้นฝั่งเนี่ยก็เจอบรรดาวิญญาณทั้งหลายครับหลุมสู่พลังไปจนเกลี้ยงพอพ้นมาได้ฮะเขาก็พบกับวิญญาณของอาทีน่าฮะที่โผล่มาหาพร้อมกับบอกว่าเธอเนี่ยได้เห็นความจริงว่า ตราบใดที่ซุสยังคงครองพื้นพิภพเนี่ยมนุษยชาติก็ยังคงไม่มีความหวังต่อไปฮะจากนั้นฮะอาธีนาก็มอบอาวุธชิ้นใหม่ให้แก่เคโทสครับนั่นก็คือ Blade of Exile นะครับผมที่จะสามารถเนี่ยเอาไว้ใช้ปราบซุสได้ฮะต่อมาเคโทสก็บุกเข้าไปสังหารเฮดิสเทพผู้ครองโลกใต้พิภพได้สำเร็จนะฮะและความตายของเฮดิสก็ทำให้วิญญาณทั้งหลายเนี่ยหลุดออกมาเวียนว่ายมายังโลกด้านบนนะฮะจากนั้นพี่เหม่งเนี่ยก็เดินทางต่อไปจนถึงนครโอลิมเปียและก็ได้พบกับไกอาในสภาพที่บาดเจ็บฮะโดยไกอาเนี่ยได้ร้องขอความช่วยเหลือจากเคโทสแต่เผอิญว่าพี่เหม่งเราเป็นคนเจ็บแล้วจำฮะแถมจำแล้วเนี่ยยังจะต้องเอาคืนเป็นทวีคูณเลยฮะพี่แกก็เลยจัดการตัดมือไกอาทิ้งจนทำให้ไกอาเนี่ยล่วงลงไปยังเหวด้านล่างทันทีเลยครับโอ้โหเรียกว่าตกลงไปทันทีเลยอะฮะระหว่างที่ลุยอยู่ในนครโอลิมเปียฮะเคโทสก็ได้ปลดชีพฮีลิออสเทพแห่งดวงอาทิตย์ลงได้ฮะและนั่นก็ทำให้ดวงอาทิตย์เนี่ยมาลายหายไปครับดินแดนทั่วทุกหนแห่งเนี่ยต้องตกอยู่ในความมืดมิดเท่านั้นยังไม่พอฮะพี่เหม่งก็ยังได้ไปปะกับเทพเฮอร์มิสและก็เชือดทิ้งไปได้อีกองค์หนึ่งด้วยครับโอ้โหทำไมถึงได้โหดแท้ส่งผลทำให้เกิดโรคระบาดแพร่กระจายไปติดผู้คนที่ยังหลงเหลืออยู่ถึงตอนนี้เนี่ยจะเกิดเหตุการณ์เลวร้ายอะไรบนโลกไปมากกว่านี้เนี่ยฮะพี่เหม่งแกก็ไม่แคร์สื่อแล้วล่ะครับเพราะใจพี่แกตอนนี้คิดแต่อย่างเดียวว่าจะสะสางแค้นให้กับซุสเท่านั้นหลังจากนั้นฮะเคโทสก็ได้พบกับเทพีอาโฟไดฮะที่นำทางเคโทสนะครับไปพบกับเทพเฮเฟตุสนะครับสามีของนางผู้เป็นช่างตีเหล็กในโลกใต้พิภพโดยเฮเฟตุสนะครับได้ออกอุบายให้เคโทสนะครับไปตามหาหินออมฟาลอสในดินแดนทาทาลัสเพื่อที่จะนำหินนี้นะฮะมาตีเป็นอาวุธชิ้นใหม่ซึ่งเคโทสก็ยอมลงไปในทาทาลัสนะครับและได้สังหารไททันโคนอสและนำหินกลับมาได้แต่พอเฮเฟตุสนะครับได้สร้างอาวุธเสร็จเนี่ยก็คิดจะลอบทำร้ายเคโทสครับแต่ทว่าพี่เหม่งเราฮะแกชิงจังหวะฆ่าเฮเฟตุสได้ก่อนนะฮะจนในที่สุดเคโทสเนี่ยก็ทราบเบาะแสว่าแพนโดล่าลูกสาวของเฮเฟตุสเนี่ยได้ถูกจองจำอยู่ในเขตเขาวงกตมาตั้งแต่เคโทสเนี่ยเปิดกล่องแพนโดล่าเพื่อดึงพลังไปสู้กับเทพเอลิสในตอนท้ายของภาค God of War ภาคแรกนู่นเลยทั้งนี้แพนโดล่าเป็นบุคคลเดียวฮะที่จะสามารถดับเปลวเพลิงแห่งโอลิมปัสที่ลุกท่วมกล่องแพนโดล่าได้และเคโทสนะฮะก็ต้องตามหาเธอให้พบโดยระหว่างที่ออกตามหาตัวแพนโดล่าเนี่ยฮะเคโทสก็แวะผ่านสวนของเฮราและได้ฆ่าเทพีเจ้าของสวนตายไปอีกศพหนึ่งทำให้บรรดาพืชพันธุ์ต่างๆบนโลกเนี่ยฮะล้วนล้มตายไปกันจนหมดเลยฮะในที่สุดพี่เหม่งก็ตามหาและช่วยแพนโดล่าออกมาได้สำเร็จฮะทว่าพอแพนโดล่าเนี่ยจะเข้าไปในเปลวเพลิงแห่งโอลิมปัสเนี่ยเคโทสก็ร้องห้ามเอาไว้ฮะและบอกว่าตนเองจะหาวิธีอื่นและไม่ต้องเสียสละชีวิตของแพนโดล่าครับโมยังมีความดีในใจหรือเปล่าเฮ้ยแต่แพนโดล่ายืนยันฮะว่านี่เป็นวิธีเดียวที่จะดับเปลวเพลิงแห่งโอลิมปัสได้ทันใดนั้นซุสก็เข้ามาขวางครับเคโทสกับซุสก็เลยต้องต่อสู้กัน ผลก็คือเคโทสเนี่ยเอาชนะไปได้ในยกแรกฮะ อย่างไรก็ตามสุดท้ายแพนโดล่าก็สละชีวิตฮะด้วยการดับเปลวเพลิงแห่งโอลิมปัสลงจนได้ แต่พอเคโทสลองเปิดกล่องแพนโดล่าออกดูครับกลับไม่พบอะไรเลยอยู่ในนั้นเลยฮะซูสเห็นเข้าก็เลยเยาะเย้ยเคโทสว่าความพยายามของพี่เหม่งนี่ช่างสูญเปล่าสิ้นดีฮะ <laughs> วายเป็นใครเนี่ยฮะได้ยินซูสมาพูดแบบนี้ฮะก็ของขึ้นครับเคโทสเลยไล่ตามซูสไปสู้กันอีกทีหนึ่งและเป็นเวลาเดียวกับที่ไททันไกอาโผล่มาพอดีครับคราวนี้ไกอาหวังจะได้ฆ่าทั้งเคโทสและซูสให้ตายไปพร้อมกันในคราวเดียวสองพ่อลูกก็เลยกระโจนเข้าไปในร่างของไกอาฮะเพื่อไปสู้กันในนั้นอีกต่อซึ่งก็จบลงด้วยการที่เคโทสเนี่ยเอาดาบ Blade of Olympus เนี่ยเสียบพุงของซุสทะลุไปถึงหัวใจของไกอาฮะทำให้ไกอาตายคาที่ส่วนซุสก็แน่นิ่งไปครับเคโทสก็คิดว่าซุสนั้นตายไปแล้วมั้งก็เลยไม่ทันได้ระวังตัวครับจนโดนซุสเนี่ยลอบโจมตีจนเสียท่าแต่พี่เหม่งก็รอดมาได้ครับด้วยฝีมือของแพนโดล่าครับที่นำเอาเขาเนี่ยไปยังห้วงจิตใต้สำนึกของเคโทสเองสุดท้ายเคโทสก็สามารถให้อภัยแก่ตนเองฮะที่เคยทำบาปไว้กับลูกเมียเอาไว้ได้พร้อมกับค้นพบพลังแห่งความหวังครับเคโทสเนี่ยได้สติกลับคืนมาและอัดซุดจนตายด้วยมือเปล่าครับเป็นอันสิ้นสุดเหล่าเทพแห่งโอลิมปัสแต่เพียงเท่านี้ฮะแต่หลังจากที่จบการต่อสู้อันยาวนานครับอาธีนาฮะก็โผล่ออกมาบอกว่านางเนี่ยต้องการสิ่งที่เคโทสเนี่ยนำออกมาจากกล่องแพนโดล่าซึ่งนางเนี่ยไม่เชื่อว่ากล่องแพนโดล่าเนี่ยจะว่างเปล่าตามที่เคโทสบอกครับขณะเดียวกันเนี่ยนางก็เผยความจริงว่าแต่เดิมนั้นเนี่ยซุสได้ผนึกสิ่งชั่วร้ายบนโลกเอาไว้ในกล่องแพนโดล่าส่วนอาธีนาเองเนี่ยก็ใส่พลังแห่งความหวังลงไปในกล่องด้วยโดยหวังว่ากล่องแพนโดล่านั้นจะถูกเปิดออกมาในสักวันหนึ่งอาธีนาระลึกได้ว่าเมื่อเคโทสได้เปิดกล่องแพนโดล่าออกเพื่อไปปราบเอลิสทางด้านของเคโทสนั้นได้อาบพลังแห่งความหวังไปเต็มๆเลยฮะในขณะที่พวกเทพบนโอลิมปัสเนี่ยดันได้รับสิ่งชั่วร้ายในกล่องเข้าไปแทนและถึงตอนนี้ก็สมควรแก่เวลาที่เคโทสเนี่ยควรจะคืนพลังแห่งความหวังให้แก่นางแล้วซึ่งนางก็อ้างว่าจะนำพลังแห่งความหวังเนี่ยไปเนรมิตโลกขึ้นมาใหม่นะฮะทว่าเคโทสเนี่ยก็ได้ปฏิเสธคำขอนั้นก่อนที่จะบอกว่าการชำระแค้นเหล่าเทพของเคโทสเนี่ยได้ยุติลงแล้วจากนั้นพี่เหม่งฮะก็เอา Blade of Olympus เนี่ยเสียบพุงตัวเองครับแล้วปล่อยให้พลังแห่งความหวังเนี่ยขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อให้พลังเหล่านั้นเนี่ยกลับไปฟื้นฟูโลกอีกครั้งหนึ่งอาธีนาเห็นดังนั้นนะฮะจึงผิดหวังกับเคโทสที่ทำเช่นนี้ จึงทิ้งให้เคโทสนะครับนอนรอความตายอยู่บนหน้าผาในสภาพเลือดท่วมตัวเลยซึ่งถ้าเพื่อนๆนะฮะรอดูเครดิตขึ้นจนหมดเนี่ยก็จะมีฉากเพิ่มขึ้นมาในตอนท้ายที่เผยให้เห็นว่าหน้าผาแห่งเดิมแต่ไม่พบกับร่างของเคโทสแล้วฮะ สิ่งที่ปรากฏให้เห็นนะฮะมีเพียง Blade of Olympus ที่วางทิ้งเอาไว้ครับรอยเลือดของเคโทสที่ลากยาวไปจนถึงสุดขอบหน้าผาทำให้ผู้เล่นนะฮะทราบกันหมดว่าพี่เหม่งเนี่ยยังไม่ตายครับ ไม่ตายแน่เพราะมีภาคใหม่มาแล้ว เอาเป็นว่าก็จบแล้วนะฮะกับมหากาพย์พี่เหม่งเคโทสของเรานะครับในตำนานกรีกก็จบลงใน God of War ภาค สาม นี้แล้วนะครับ โดยในรายการเฮ้ยจริงเหรอ by Play เนี่ยฮะตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นบทสรุปเรื่องราวของเกมซีรีส์อื่นกันบ้างนะครับ แต่จะเป็นเกมอะไรเนี่ยทีมงานเพย์เนี่ยก็เขาบอกผมมาว่าให้อุบไว้ก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่แล้วกันนะครับกับรายการเฮ้ยจริงเหรอในสัปดาห์หน้า เอาเป็นว่ารับรองว่าเป็นซีรีส์เด็ดแน่นอนรับรองเลยฮะทุกๆคนจะต้องชื่นชอบมากผมนี่ก็รอมานานแล้วเหมือนกันนะฮะตัวนี้มีคนถามถึงเยอะก็จัดไปครับสำหรับวันนี้ผมเซียโนโตะและทีมงานเพลย์นะฮะก็ลาไปแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้าจุ๊บๆวู้ฮู้
My vengeance ends now.
จากเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกข่าวสารจนถึงนิตยสารเพื่อเกมเมอร์ตัวจริง และอีกหลากหลายสาระความบันเทิงบน YouTube เราสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่หัวใจ caster และมีบริการสินค้าเพื่อคอเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่คือเครือข่ายคนเล่นเกมที่ใหญ่ที่สุด เราคือ Online Station